แฟนเพลงแห่อาลัยนักร้องดังเสียชีวิตแล้วค่ะ เรียกได้ว่าเป็นข่าวเศร้าแห่งความสูญเสียของวงการเพลงกันเลยทีเดียวสำหรับการจากไปของโทนี่เบนเน็ต เรียกได้ว่าเป็นข่าวสุดเศร้าแห่งวงการเพลงแจ๊สเมื่อโทนี่เบนเน็ตได้เสียชีวิตลงแล้วค่ะ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาที่นิวยอร์ก หลังจากป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ มาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก สิริรวมอายุแล้ว เก้าสิบหก ปีค่ะ แถลงการณ์ที่โพสต์บนบัญชี Twitter ได้ระบุว่า โทนี่จากพวกเราไปแล้วในวันนี้ แต่เขายังคงร้องเพลงที่เปียโนเมื่อวันก่อน และเพลงสุดท้ายของเขาคือ Because of You ซึ่งเป็นเพลงฮิตอันดับหนึ่งเพลงแรกของเขา โทนี่ เพราะคุณเราจึงมีเพลงอยู่ในใจตลอดไปค่ะ